ฮัลโหลสวัสดีครับคุณลูกค้าอ๋อทำไมนานจังเหรอครับลูกค้าพอดีว่าไม่มีอะไรมากครับตอนนี้ก็แค่โดนยิงตรงแขนซ้ายครับแล้วก็วิ่งหกล้มนิดหน่อยครับไม่เป็นอะไรมากโอ้แล้วเกาะผมแตกด้วยครับตอนนี้ครับคุณลูกค้าครับก็ยังไงก็ขอให้เพลิดเพลินกับสินค้านะครับผม เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับแล้ววันนี้ทุกคนมาอยู่กับเกม Arena Breakout นะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเล่นๆแน่นอนครับบอกเลยวันนี้เล่นยังไงให้คอนเทนต์เพราะว่า Arena Breakout เนี่ยได้เปิดตัวครั้งใหญ่นะครับกับการร่วมมือกับแบรนด์ดังระดับโลกอย่าง Grab เพื่อมอบประสิทธิภาพในการเล่นเกมให้กับผู้เล่นได้มากขึ้นนะครับแหมอันนี้ก็น่าตกใจจริงๆนะครับเกม Arena Breakout กับ Grab เนี่ยนะมันมาฟิวชั่นกันได้อย่างไรดิแน่นอนครับไอตอนแรกผมก็งงเหมือนกันว่ากิจกรรมจะเป็นแบบไหนโดยในกิจกรรมเนี่ยก็จะให้ผู้เล่นนะครับผมรับภารกิจแบบสุ่มและก็ต้องใช้ Grab Backpack ในการทำภารกิจเพื่อรับรางวัลด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเป็น Grab กันนั่นเองนะครับผมโดยการที่เราเนี่ยจะต้องไปส่งสิ่งของบางอย่างนะครับให้กับลูกค้าโหมันจะมันขนาดไหนวะเนี่ยมาครับเดี๋ยวเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับโดยที่ทุกคนเนี่ยก็เข้ามาในกิจกรรมการส่งมอบแดนมืดได้เลยนะจ๊ะ ว้าวในหน้าต่างแรกหรือการส่งมอบในแดนมืดนะครับก็เป็นภารกิจหลักเลยนะครับผมในการที่เราเนี่ยต้องสะพายเป้ส่ง Grab รุ่น Limited Edition ด้วยนะครับผมโดยในภารกิจนี้นะครับผู้เล่นจะมีภารกิจคำสั่งซื้อที่แตกต่างกันในทุกวันและคุณเลือกงานที่ต้องการได้เลยโดยในวันนี้ที่ผมได้ภารกิจมาเนี่ยก็คือความบันเทิงในงานเลี้ยงฮะฉันจะไปงานเลี้ยงของเพื่อนเลยต้องหาอะไรสนุกๆไปทำช่วยเอาไพ่ไปทิ้งไว้ที่นั่นล่วงหน้าหน่อยสิรอดิเกสโหพี่ชายจะเล่นไพ่นี่ต้องให้ผมมาไปถึง5สำรับเลยครับ เกินไปโดยในภารกิจนี้นะครับเราต้องไปนำส่งไพ่นะครับผม5สำรับนะไปที่ทิศตะวันออกในช่องเขานะครับผมโดยไปส่งให้พี่รอดิเกสนะครับและในแต่ละวันนะครับทุกคนก็สามารถทำภารกิจนะครับผมในการส่งของในการใส่กระเป๋า Grab Limited Edition นี่แหละครับแล้วก็ได้รางวัลคำสั่งซื้อนะครับก็คือการ์ด Delivery นั่นเองนะครับผม1ภารกิจเนี่ยก็ได้ไป100การ์ด Delivery นะครับก็ถ้าสังเกตนะครับผมโหมีหลายภารกิจมากๆนะครับผมที่ให้ทุกคนทำมีด้วยกันถึง5ภารกิจเลยนะครับและถ้าทุกคนได้การ์ด Delivery มาเรียบร้อยเนี่ยทุกคนก็สามารถมาร้านค้าแลกเปลี่ยนได้นะครับโดยที่1ใบเนี่ยก็แลกเงินมาถึง50เลยนะครับผม โหเกินและถ้าได้100ใบเนี่ยก็จะได้การ์ดคะแนนฤดูกาลมานะครับผมโอ้โหเก็บกันชิวเลยทีนี้ต่อไป400ใบนะครับผมก็จะเป็นคูปองเซตพื้นฐานนะครับผมก็สามารถนำมาแลกเปลี่ยนเซตพื้นฐานได้สำหรับแลกอาวุธอะไรประมาณนี้นะครับและแน่นอนนะครับ900ใบฮะ bundle สุ่มบัตรผ่านขั้นสูงครับโอ้โหของแต่ละอย่างนะแต่ผมคิดว่า special เนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ตรงนี้ครับใส่ลักนะครับผมหรือว่าตุ้งติ้งใส่ปืนนั่นเองทุกคนโอ้โหตกแต่งนี่แบบแจ่มฮะเดี๋ยวก่อนครับกิจกรรมนี้ยังไม่หมดนะครับก็จะมีกิจกรรมรับบัตรกำนัลด้วยทุกคนโอ้โหนี่ผมแบบเฮ้ยได้กินข้าวฟรีเหรอทีนี้ก็จะเป็นกิจกรรมรับสมัครคนส่งของนั่นเองนะครับผมโดยในกิจกรรมนี้ทุกคนก็แค่เข้าไปในเว็บไซต์เพื่อที่จะเชิญเพื่อนๆมาเป็น Grab Rider ออนไลน์ครับ ก็จะมีรางวัลทั้ง bundle กระสุนบัตรกำนัล Grab Food มูลค่า1ดอลลาร์ครับโหได้ 1 มื้อเลยนะ แล้วก็โคเอิร์นอีก 20,000 นะครับโดยในกิจกรรมนี้เนี่ยแค่ทุกคนเชิญผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็รับไอเทมในเกมได้เลยโดยในเงื่อนไขกิจกรรมเนี่ยแค่ทุกคนเชิญเพื่อนใหม่แต่ละคนโดยพวกเขาเนี่ยต้องสร้างบัญชีแล้วก็เข้าสู่ระบบก่อนโดยในกิจกรรมนี้เนี่ยเพื่อนที่เราเชิญเล่นจนถึงเลเวล5เราก็จะได้รับบัตรกำนัล Grab Food มูลค่า1ดอลลาร์แต่ที่สำคัญเพื่อนที่เราเชิญเนี่ยก็จะได้รับบัตรกำนัลเช่นกันนะครับโดยในกิจกรรมนี้เนี่ยเพื่อนที่เราเชิญเล่นจนถึงเลเวล5เราจะได้รับบัตรกำนัลสูงสุดแค่3ครั้งนะครับหรือว่า3คนนั่นเองเฮ้ยแต่ก็แบบ <laughs> แจ่มเหมือนกันนะ3ดอลลาร์นะครับผมมาครับตามนั้นนะฮะวันนี้บอกเลยว่าผมเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะเป็น Grab เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะ ข้างหลังมันขาดอะไรไปวะ ไปโดยในกิจกรรมที่ผมได้เนี่ยก็จะเป็นการส่งไพ่ไป5สำรับให้คุณรอดิเกตนะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับผมก็เติมยุทธภัณฑ์ก่อนเพราะว่าเราไม่มีไพ่นะครับก็ซื้อโดยตรงไปเลยแล้วกันราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ 13,000 ไม่เป็นไรครับผมดองเงินมาเยอะแล้วก็ถ้าใครทำครั้งแรกนะครับผมก็สามารถมาเก็บกู้กระเป๋าได้นะครับปั้งในช่วงอีเวนต์นะครับผมเข้าสู่ระบบ1วันก็สามารถรับกระเป๋า Grab ไปได้นะครับผมแต่จริงๆนะแค่ทุกคนยังไม่ทันทำภารกิจนะแค่ถ่ายรูปกับกระเป๋าเนี่ยก็เฟี้ยวแล้วอะ จริงๆเลยรับไปเลยครับ มาครับเดี๋ยวเราใส่กระเป๋ากันดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเฮ้ยนี่ไงทุกคนเห็นไหมกระเป๋าของผมมาแล้วครับฟ้าบใส่ไปที่เป้ หูยแต่ว่าช่องนี้แบบใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับและที่สำคัญนะครับผมในกิจกรรมนี้อย่าลืมนะครับเราต้องส่งของอะไรเนี่ยอย่าลืมเอาของไปใส่ด้วยนะทุกคนก็นี่เลยครับโป้ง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  พี่ลอร์ดิเกตผมเอาไพ่จะไปส่งคุณพี่แล้วนะครับเอ้ยขอโทรหาก่อนได้ปะเฮ้ย โอ้โห โอ้ my god โคตรเท่ครับทุกคนโหนี่แค่ใส่กระเป๋าก็แบบเกินเบอร์แล้วอะเดี๋ยวผมขอโทรหาคุณพี่รอดิเกตแป๊บหนึ่งนะครับฮัลโหลครับคุณรอดิเกต
ว่าไงครับ
พอดีว่าผมจะไปส่งไพ่ให้คุณลอดิเกตนะครับไม่ทราบว่าให้ผมไปส่งในแผนที่ไหนครับ
ช่องเขาเลยคุณไรเดอร์
โอ้ได้เลยครับผมคุณลอดิเกตเดี๋ยวใกล้ถึงยังไงเดี๋ยวผมจะโทรหาอีกทีนะครับ
อยากจะเล่นเต็มทีแล้ว
โอ้ได้เลยครับผมคุณลอดิเกตสวัสดีครับ <laughs> อย่างกับเป็นไรเดอร์จริงๆนะชีวิตนี้ผมก็ยังไม่เคยได้เป็นไรเดอร์นะครับอยากจะแว้นดูสักทีนึงเหมือนกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันแล้วนะครับผมทุกคนมาเป็นกำลังใจหรือเอาใจช่วยผมด้วยนะครับว่าผมจะไปส่งพี่ลอดิเกตได้ในหนึ่งตาหรือไม่ <laughs> ถ้าเกิดอุบัติเหตุนี่ก็ไม่รู้จะรับผิดชอบยังไงนะครับโอเคถ้าทุกคนกดไลค์กด sub กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเป็นไรเดอร์กันเลยดีกว่า Let's go เอาแล้วไงภารกิจของเรานะครับก็เดี๋ยวนะนี่ครับความบันเทิงงานเลี้ยงโอเคตอนนี้เราก็รู้สึกว่าจะเกิดใกล้มากนะครับผมทุกคนไปครับโดยภารกิจนะครับผมเราเนี่ยจะต้องวิ่งไปเพื่อที่ไปส่งไพ่นะครับผม5สำรับนะและที่สำคัญนะทุกคนผมขอบอกก่อนครับใครที่รับภารกิจมาแล้วแต่ว่าส่งของไม่ได้เนี่ยกฎก็คือทุกคนต้องใส่กระเป๋าของ Grab Delivery ด้วยนะครับแล้วผมคิดว่าในภารกิจของผมในวันนี้เนี่ยก็จะไปส่งก่อนเลยนะครับเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเกิดใกล้นะทุกคนแต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับอาจจะมีคนมาดักภารกิจได้นะเพราะว่า ภารกิจมันสุ่มก็จริงนะครับแต่คนที่เคยทำภารกิจนี้ไปแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าการที่จะมาส่งไพ่เนี่ยมันก็ต้องมาที่นี่ไว้ทุกคนความอันตรายมันอยู่ตรงนี้แหละ ไปครับใกล้จะถึงแล้วทุกคน มาเลยครับฮัลโหลครับคุณลอริเกตคุณอยู่ข้างในหรือเปล่าอันนี้เราค่อนข้างมาไวนะครับก็ยังไม่เจอบอทนะทุกคนวิ่งเอาซะหอบเลยโอ้โหมันจะมีปะเนี่ย Delivery ที่แบบว่าถือปืนมาส่งของ อย่างเถื่อนแต่ว่าก็ต้องสังเกตข้างหลังนะครับเพราะว่าจุดนั้นก็จะมี จุด teleport ไม่ใช่ teleport ดิจุดเกิดนะครับผมจุดวางน่าจะเป็นตรงนี้แหละตรงนี้เนี่ยโอเค ส่งคำสั่งซื้อ ชิวๆครับ แหมแต่ว่าเราโชคดีตรงที่เราได้เกิดใกล้นั่นแหละทุกคน แต่ว่าความมันของภารกิจการส่งของไม่ได้มีแค่นี้นะครับกระเป๋าเนี่ยโคตรแพงนะผมบอกเลยกระเป๋าของ Grab Delivery นะทุกคนเพราะว่าในส่วนของกระเป๋าเนี่ยก็จะมีราคาน่าจะประมาณ 20,000 กว่านะครับถ้าตกไปแล้วเนี่ยแล้วก็อยากจะทำภารกิจต่อเนี่ยก็ต้องซื้อใหม่นะทุกคนนะ โอเคตอนนี้ผมก็จะหาแผนกลับบ้านนะครับส่งแล้วก็ต้องกลับบ้านอีกนะครับผมภารกิจนี้คือค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากแล้วก็ผมเนี่ยต้องการที่จะให้กระเป๋าของผมเนี่ยยังอยู่นะครับผมจะพยายามที่จะไม่ตายนะครับเพราะว่ากระเป๋าเนี่ยผมจะเก็บไว้ทำภารกิจต่อไปนะครับเพื่อที่เราจะไม่เสียโคเอินเยอะนะครับผมจริงๆแล้วการเป็น Delivery นะครับผมแนะนำว่าให้เลี่ยงการประทะไว้ก่อนก็ดีนะครับผมเพราะว่านั่นไงผมได้ยินเสียงซ้ายมือไกลๆแล้วแต่ นะ Delivery ของเราเนี่ยมันสายบู๊ <laughs> ขอไปลุยหน่อยแล้วกันทุกคนในช่วงนี้นะครับ Arena Breakout เนี่ยกำลังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะทุกคนหลังจากที่เขาได้รับรางวัล TGS 2023 และด้วยความที่ Arena Breakout เนี่ยเริ่มมีอิทธิพลในวงการเกมมือถือมากขึ้นนะครับก็จึงเกิดคอนเทนต์นี้มาขึ้นนั่นเองนะครับ Arena Breakout เนี่ยร่วมกับ Grab ซึ่งเป็นแบรนด์และก็แอปพลิเคชันระดับโลกในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะทุกคนเอาเรื่องครับโหทุกคนตอนนี้คือเสียงฝั่งไกลๆนี่รู้สึกว่าจะเดือดมากเลยครับและตอนนี้ผมแต่งปืนมาก็เพื่อที่จะยิงไกลด้วยนะครับกลางๆไกลๆเลยนะเดี๋ยวขอโอ้โห เอาเลยแก แก๊ปเฮ้ย ตายปะเอ้าผมนึกว่าตายไปแล้ว โอ้โหถึกจังอะ ผมเสียดายกระสุนนะครับ เฮ้ยถึกจังอะเฮ้ยเกาะอะไรวะเนี่ยโอ้โหกระสุนผมก็กระสุนเจาะเกาะเลยนะทุกคนเฮ้ยเกินไปเปล่าเอาเลยไงแก๊ปสายบูครับตอนนี้แก๊ปก็ต้องเดินผ่านช่องนี้นะครับเพื่อที่จะกลับบ้านนะทุกคนไม่ง่ายเฮ้ย เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับจะยิงศัตรู ตายปะโอเคตายครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งตอนนี้ผมได้ไป2 kill แล้วนะการที่จะออกตรงนี้นะครับก็ผมต้องมี dog tag 3 อันนะครับแต่ว่าผมมาเล่นแบบโซโล่นะครับความเสี่ยงก็คืออาจจะเจอตี้ได้นะครับจุด high loot แบบนี้ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งโห3 kill ไปแล้ว Grab เดือด บอกเลยว่า Grab เดือดครับผมโหเขายังยิงกันอยู่เลยอ่ะ นี่ผมก็ต้องหา จุดที่จะได้ยิงแบบง่ายๆแล้วกันนะครับตอนนี้รู้สึกว่ามันไกลไปนิดนึง นี่เลยครับผมความเป็นจริงในชีวิตของเราเนี่ยการที่จะขับ Grab นะครับ แล้วก็ส่งของเนี่ยเราก็ต้องแบบทั้งไปทั้งกลับนะครับผมทุกคน <laughs> แวบแวบแวบ น่าจะลงไปแล้วทุกคนได้อารมณ์จัด ตรงไหนตัวไหนคนเนี่ยน่าจะตัวนี้นะครับไปเรียบร้อยช่วงนี้ณเวลานี้แฝงก็น่าจะเกิดแล้วนะครับผมแฝงก็คือเป็น หน่วย ทหารรับจ้างหน่วยแฝงตัวนะครับไม่ต้องพกของอะไรมาและตัวนี้ก็น่าจะใช้เช่นกัน เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมได้ยินเสียงเฮ้ยนี่ไง ตัวนี้คนแน่นอนครับแต่ว่าน่าจะลงตัวเปล่านะ โหเยอะจัดแถวนี้ ตัวนี้น่าจะบอทครับโหแล้วผมยิงไม่โดนได้ไง โอเคเปลืองกระสุนครับแล้วก็ได้ยินเสียงข้างบนอีกทุกคน ตอนนี้ผมโดนล้อมไว้หรือเปล่าวะเนี่ยกระสุนก็น้อยกว่าครึ่งแล้วนะครับแต่ว่ายังมีอีกหนึ่ง magazine ที่เหลืออยู่60นัดเดี๋ยวนะ ผมต้องอ้อมหรือเปล่าวะเนี่ย ตัวนี้ขอลูกซองมาเอ้ย ตีละ ไปก่อนไปก่อนโหข้างหน้าก็มีเฮ้ยมันเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยยิงแบบนี้ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง อันนี้ผมเลี่ยงการปะทะเหรอวะเนี่ย แก๊ปของแท้ครับ เดี๋ยวนะผมยังไม่ชัวร์ว่าตัวไหนเป็นคนนะครับเก็บกระสุนไว้แป๊บนึง ตัวนี้แปลกๆตัวนี้แปลกๆแต่ว่าสองตัวนั้นน่าจะบอทนะครับแต่ว่าใครมันมาเดินใกล้ๆผมวะเนี่ย เอาดิเฮ้ย เอาดิ สวยครับโอ้โหกระสุนก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ขอหน่อยเอาให้หมดแล้วกันแล้วตัวนี้มันมาแอบทำไมตรงนี้ล่ะเหมือนเขาจะมาเข้าตรงนี้กันเยอะนะนี่น่าจะบอทหรือเปล่าเดี๋ยว ผมบอทแน่นอนครับผมเสียดายกระสุนว่ะค่าส่งก็ไม่ได้แพงด้วยแกร็บจะมาเปลืองกระสุนแบบนี้ไม่ได้ <laughs> เห็นปะ เฮ้ย ไม่ตายเหรอเดี๋ยวนะ ผมอยากจะไปเล่นข้างบนอยู่นะเดี๋ยวขอ magazine จาก safe มาก่อนเพราะว่า magazine นี่ค่อนข้างแพงนะครับ <laughs> แต่จุดยุทธศาสตร์จริงๆแล้วนะตอนนี้ผมก็เดินออกไปได้แล้วนะแต่ว่ามันก็อยากจะยิงคนอีกอะทุกคนเพราะว่าแก๊ปเรามันแก๊ปสายบ้าเลือดไงโหแก๊ปสายร้อนนะครับตอนนี้ผมอยากจะขึ้นไป จุดที่สูงกว่านี้เพื่อที่จะไปหายิงคนสักนิดหนึ่งเลยกันนะครับถ้าเจอนะเพื่อที่จะ loot ของเขามานะครับ ผมนี่สังเกตเห็นได้ว่าผมเป็น Grab ผมได้เงินจากการส่งของไปแล้วนะครับผมจะไม่วิ่งไปหาของแล้วนะครับผม <laughs> ชิวอะไอตัวที่ผมยิงเมื่อกี้เหมือนจะไม่ตายนะ แล้วใช่ตัวนี้ปะเนี่ย เหมือนจะไม่ใช่จุดนี้อ่ะโอเคสำรวจก่อนแล้วกันนะครับ เจอบอทแบบนี้ก็ใส่เดี่ยวดีครับผมปอง ปองโอเคโอ้โหเปิดจุดจัด <laughs> แอบก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคนโอ้โหเห็นอย่างเร็วบอกเลยอย่ามาซุ่มยิงพี่น้องเรียบร้อยครับนอนไปคุยกับรากมะม่วงผมยิงไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้มันเดินแปลกๆนะ เฮ้ยตัวนี้คนครับทุกคน เอาอะไรไง เฮ้ยเฮ้ยอันนี้แหละคน โอ้โหไม่ตาย สวยแล้วผมจะเล่นแล้วไง สายผมมัน วิ่งช้าดิครับผมไม่แน่ใจว่าอยู่หลังไหนอ่ะคือเหมือนเมื่อกี้จะเข้ามา2ตัวนะครับเอียงเอียงตัวเมื่อกี้ก็น่าจะคนเหมือนกันนะแต่ว่าน่าจะเป็นแฝงอะทุกคนเมื่อกี้มันคลาดสายตาจากต้นไม้มันบังอะนะผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาแอบอยู่บ้านหลังไหนกันแน่นะครับคนที่อยู่ข้างในเนี่ยก็จะได้เปรียบนะครับเพราะว่า อยู่ในที่มืดอะนะมันจะเห็น ข้างนอกได้ชัดกว่านะครับแต่ถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยแล้วก็มองผ่านไปข้างในเนี่ยมันค่อนข้างมืดนะครับผมทุกคน อุ๊ยเอาเลยไง เอาเลยไงโอเคให้นัดเดียวพอเพื่อนเดี๋ยวขอหาจุดดูก่อนแล้วกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ใช่ไหมวะ อุ๊ยเรียบร้อยตัวนั้นปะทะว่ะปะทะว่ะมองไม่เห็นนะครับ อย่างนี้ต้องแบบ ติดอินฟราเรดหรือเปล่า <laughs> หาเรื่องเสียเงินอีกแล้ว Grab ของเราจริงๆการเล่น Delivery เนี่ยผมแนะนำว่าอย่างที่บอก เฮ้ย เอาเรียบร้อยเดี้ยงไปแล้วครับ สวยเลยเฮ้ยแต่ก็แปลกนะทำไมเขา มองผ่านไปทางนู้นวะทั้งที่เขาโดนผมยิงมาจากฝั่งนี้เอ้ยผมมีเก็บเสียงนี่นะโอเค เขาก็น่าจะไม่รู้นะครับอ้าวแล้วตัวไหนกันแน่วะเนี่ยยิงมาเยอะซะด้วย หุย กำลังจะรูทของเสียงปืนอยู่ขวาเต็มเลยนี่ไง dog tag แต่ผมยิงคนไม่เยอะมากนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าศพคนมันหายไปไหนกันหมดแล้วอะ โอเคหูผ่าตัดสวยเลยไปครับเดี๋ยวเราชิ่งเลยดีกว่านะทุกคน ลองเดินไปตามทางนี้เลยแล้วกันนะครับแต่ก็แนวโน้มที่จะเจอคนก็น่าจะน้อยแล้วนะทุกคนภารกิจ Delivery ของเราเนี่ยจะลุล่วงไปได้หรือเปล่านะทุกคน <laughs> เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ เอาเดินผ่านตรงนี้เจออีกแล้วน่าจะบอทนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาไงดีทุกคน ขอสักเม็ดละกัน <laughs> เปิดจุดอีกแล้ว ไหนๆก็เดินมาไกลแล้วขอประชาสัมพันธ์ข่าวสักหน่อยละกันนะครับในช่วงนี้เนี่ย Arena Breakout นะครับก็ยังมีกิจกรรม Break ร้อย Out ล้านด้วยนะครับยังไงใครที่อยากจะติดตามรายละเอียดข่าวนะครับผมก็สามารถติดตามได้สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆได้ในช่องกิจกรรมภายในเกมและก็ช่องทางโซเชียลต่างๆของ Arena Breakout ได้เลยนะทุกคน <laughs> แต่ว่าตอนนี้ภารกิจของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเป็นไง บอกเลยว่ามันอาจจะไม่ได้ง่ายแบบผมก็ได้นะทุกคน <laughs> โคตรมันแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหถึงแม้ว่าการส่งของมันจะแตกต่างจากชีวิตจริงเพราะว่ามันดูเดือดขนาดนี้แต่ก็ต้องยอมนะครับผมเพราะว่าลูกค้าของเราเนี่ยต้องการของนะจริงๆแล้ว feeling นี้ผมชอบมากๆนะครับผมมาได้จำลองในชีวิตจริงการที่เราจะไปส่งมอบของแบบนี้ในภาวะสงครามนะครับโหคือมันเป็นไปได้ยากมากๆนะครับผมแล้วนี่ก็เป็นแนวใหม่จริงๆนะครับเปิดโลกมากๆในการเล่นเกมแล้วในตอนนี้ผมก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับภารกิจความบันเทิงในงานเลี้ยงนะครับผมของคุณโรดริเกสนะครับผมตอนนี้ก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยนั่นก็คือการส่งไพ่5สำรับนะครับผมให้กับคุณโรดริเกสนะครับไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยจะเล่นทำไมเยอะขนาดนั้นนะครับผม คนน่าจะมีแบบ20 up อะแล้วหลังจากที่ภารกิจสำเร็จนะครับผมเราก็จะได้ตั๋ว Delivery มานะครับผม100 ตั๋วเลยนะครับผมก็รับไปเลยนะฮะแล้วเราเนี่ยก็สามารถมาแลกของรางวัลตามที่ผมบอกก่อนหน้านี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมภารกิจมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับผมก็มีกิจกรรมเรื่องของการรับบัตรกำนัลด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับแค่ทุกคนเชิญเพื่อนผู้เล่นใหม่นะครับผมที่ยังไม่เคยสมัครนะครับเข้ามาร่วมเล่นเกม ทั้งคนที่คุณเชิญรวมถึงตัวเราด้วยเนี่ยก็จะได้รับคนละ1ดอลลาร์สูงสุด3คนนะครับก็ได้ถึง3ดอลลาร์นะฮะโอ้โห ไปดูค่าเงินกันนะครับผมว่ามันไม่ได้น้อยเลยนะครับผมสำหรับการ์ดตั๋วกำนัลเอาเลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปส่งของต่อก่อนแล้วกันนะครับงานยุ่งมากช่วงนี้